แหละ
ลงรักสาวพัทยา ผมมันเนี่ยแล้วก็หักปุ๊บอย่างเงี้ยเข้าหา
จะเอาเหรอจะเอาเหรอมึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอโอ้ยเหี้ยผมกู
น่ารักจังน่ารักมากทุกคน ยังไม่ได้ยังไม่เสร็จ มันยังไม่เสร็จ
เอายังไม่เสร็จยังไม่เสร็จนะต่อ
เออมันยังไม่เสร็จโว้ยแค่ให้ดูเฉยๆ
อะไรอย่างมีใดด้วยนะเอาใดไหม
ไม่ไม่มันแห้งแล้วเนาะ
เฮ้ยมึงจะให้กูออกไปกินข้าวกับมึงอย่างนี้เหรอมึงกล้าเดินกับกูเหรอทรงผมเนี่ยนะ
เออ กล้า กล้า
เออ รายการนะครับผมก็
แล้วคุณอาจจะเป็นอะไรมากครับทางนี้
ไม่คือเธอ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็จะมาสบายๆชิวๆนะครับวันนี้เป็นบล็อกที่แปลกใหม่สำหรับช่องเรานะครับ
เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
เพราะวันนี้เราจะมาเปลี่ยนลุคกันนิดนึงนะครับผมเนื่องจากว่าผมมันอุยุอัญญะมันยาวแล้วอ่ะ
เอาแล้วใส่ทำไมจะตัดผมอ่ะ
ใส่เพราะว่าเราต้องพูดก่อนครับ <laughs> ผมมันแบบว่ากระเซิงเมืองกระซางมางครับ
กระเซิงมือกระซังมา
อ๋อท่านเคยสอนเธอไปแล้วคำนี้นะ
มันยุ่งเหยิง
เออเอ้ย
ไม่มันก็เป็น
เก่ง
feel แบบคล้ายๆภาษาไทยไงมันยุ่งเหยิง
ก็กระเซิงเมืองกระซังมานะครับก็เลยแบบว่าต้องให้ผู้เชี่ยวชาญด้านแบบ fashionista อะไรอย่างเงี้ยครับ
พอแหละครับผมเมื่อคืนเพิ่งส่งคลิปมาบอกผมว่าเนี่ยวันนี้จะทำคลิปตัดผมนะ
ไม่ก็เธอเป็นคนพูดว่าเธอจะตัดตัดให้ฉันเอ้ยไม่ใช่เธอไม่
ฉันบอกฉันไม่ได้บอกว่าฉันตัดให้เธอด้วยซ้ำ
ไม่เธอบอกว่าเธอตัดผมเอง
เออไงไม่ได้บอกให้ตัดให้เธอซะหน่อย
เออฉันก็เลยบอกว่าเออเธอตัดให้ฉันหน่อยนี่
ไม่ผมไม่ตัดผมเองแบบทั้งผมผมแค่เล็มหน้ามาเองเฉยๆเวลามันยาวอ่ะ
ไม่อันนี้คือตอนแรกก็กะจะไปตัดที่ร้านแหละแต่ว่ามันแค่นี้ไง
คอนเทนต์ไง พอคอนเทนต์ไม่ต้องอะไร ง่ายๆครับผมพอคอนเทนต์
เออคอนเทนต์ก็ลงมาทำเร็วๆดีๆคืออยากให้ตรงนี้มันบางลง
คุณต้องซอยบางหน่อยซอยบางโอ้โหคุณอาร์ต
เธอมาอยู่ตรงนี้ มันมันไม่เห็นจริงๆอ่ะอ่ะอ่ะ
มันเห็นอยู่แล้วทางนั้นมันจะเห็นได้ไงตอนนี้ก็เห็นเนี่ยมันจะได้เห็นหน้าผม เออคุณก็หัน
อันนี้เห็นไหมน่ะ
ไม่คุณก็หันไปหันไปดิหันไปเออ
อ่ะอ่ะอ่ะได้แล้วแต่ตัดยังไงก็ตัดตัดนะให้คุณคุณน่าจะรู้ดีกว่าผมอ่ะคุณเห็นอ่ะ
เมื่อกี้ผมหวีให้มันตรงแล้วนะครับแต่ว่ามันจับมันจับให้มัน
โอ้ย
โทษโทษโทษ อ๋อแค่มันบางลงใช่ไหม
เออคือตรงอื่นอ่ะมันสั้นอยู่แล้วทุกคนแต่ตรงข้างหน้ามันยาวจนมันแบบ
หูยอา
ทำไม
ผมมันคือส่วนหนึ่งของหน้าตาเลยนะเว้ยเราจะ
เธอก็ค่อยๆเล็มเอา
เธอฉันกลัวมันพลาดจริงๆสาระ
ไม่เธอก็ค่อยๆเล็มเอา
สาระ
ไว้เธอก็ฉึบฉึบฉึบเล็มเอา ทำไป
แล้วคือใส่กางเกงยีนตัดผมมาครับผม
เอาเออเดี๋ยวเปลี่ยนจริง
ปิดก่อนเลยปิดก่อนเลยอันนี้เป็นเรียวมากนะครับใส่
เอาก็บล็อกวันสบายๆหนึ่งวันเนาะสูจะให้มาซีเรียสอะไรล่ะ
ใส่กางเกงยีนผมไม่ใช่คนที่มีความรู้เรื่องการตัดผมนะเพราะว่าผมก็ลองผิดลองถูกกับช่างหลายร้านอยู่เหมือนกันไม่เออจริงทรงเนี้ยก็ส่วนมากเวลาผมไปร้านผมจะบอกให้ช่างตัดแบบ two block ลองทรงด้านหน้าผมอาจจะมาตัดเองตัดชักชื่อแบบนี้เลยปะ
ไม่รู้ปกติเขาก็เล็มเล็มอย่างนี้ไม่ใช่เหรอแนวตั้งไม่ใช่เหรอ
แนวตั้ง
ไม่รู้อ่ะอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อ่ะมึงทำเธอให้เธอทำ
กลัวว่ะ ที่ต้องไว้ใจกันแค่ไหนแค่แบบให้มันตัดผมให้นะ
อ้าวกูไม่ไว้ใจแล้วกูจะให้มึงตัดไหมล่ะ
กรรไกรก็ไม่มีความเข้าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ได้แล้วประเภทนั้น
แค่นี้เหรอใช่เหรอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ
เอาให้มันบางเลยนะมันหนาตรงนั้นอะ ซอยไงซอย
อย่าเพิ่งเอาวะเอาสั้นก่อน
เธอตัดอีท่าไหนนี่
ลมมันพัดนะพี่อาร์ตต้องขยับมาอีก
เอาผ้ามาปูก็ไม่ได้จะช่วยเหี้ยอะไรเลยแม่งกูก็ต้องกวาดอยู่ดี
ตัดผมในห้องมันก็ต้องกวาดอยู่แล้วป่ะได้อยู่
ก็ได้เลยก็เชื่อใจอยู่นะ
เอาจริงถ้าเป็น ถ้าเอาจริงถ้าเป็นผมนะผมพอแค่นี้ถ้าเป็นฉันนะฉันพอแค่นี้
มันต้องเล็มออกอีกปะเล็มเล็มให้มันบางอ่ะเออตัดเขา
บาง แต่เราคือกรรไกรอ่ะ
คือกูเห็นเขาตัดแนวตั้งอ่ะ
เออก็รู้อยู่ ไม่ค่อยจะยากเท่าไหร่
มันไม่เห็นหน้าเธอนะน่ะ
เห็นอยู่นี่ไงก้มลง ต้องก้มหัวลงมันจะหลับมันจะโดนตาเฮ้ย
เอา
ฉันว่ามันไม่ค่อยคือว่ะ
มันก็จะคืออย่างนี้แหละมันสั้นลงยัง
นิดนึง
นิดหนึ่งโอ้ย
นิดนึง
นิดหนึ่ง
มาต่อเอาเอา แล้วคืออะไรรู้ไหมแล้วคือกูกู
อ๋อ
แล้วคือกูหวีให้มันตรงอ่ะแล้วมาทำให้มันอย่างเงี้ย
อ้าวเอาใหม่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 
งงไหมสองรอบแล้ว แล้วก็เอ้ยพาพยายามหน้าไปอย่างเงี้ยให้เขาเห็นด้วยอ่ะอย่างเงี้ยเออเอาจริงทำได้อย่างเงี้ย
ฉันจะไม่รู้เธอเหรอเธอก็เห็นกล้องฉันไม่เห็นเนาะ
ร้านช่างก็จบแล้ว
เปลืองไปร้านช่างเสียตั้งร้อยกว่าบาท
แต่ว่าอยู่เนี่ยพลาดแปดล้านเปอร์เซ็นต์
<laughs> เออ
ได้อยู่ด้านหน้าอยากให้มันเป็นแบบตังงอยตังงอยลงหรือให้มันเท่ากัน
ตะงอย
ตังงอยใช่ไหม
เออตะงอยลงแต่ว่าก็ไม่เวอร์วังก็ได้
เฮ้ยเราก็ได้อยู่นะเนี่ย
เออ เอ้ย
ได้อยู่แปลว่า
ได้อยู่ เห็นไหม
หันหน้าไปตรงให้คนดูดิ
เธอเซ็ตผมให้ฉันด้วยนะวันนี้
โอ้โหคือถ้าถ้าช่างถ้าช่างถ้าช่างตัดผมดูอยู่ก็คือด่ากูแล้วนะมึงเอาหลักการตัดผมแบบนี้มาจากไหน โอเคก็โอเคแล้วป่ะ
สั้นลงแล้วคือเอออีกอย่างหนึ่งก็คือที่ต้องการให้มันสั้นใช่ไหมเพราะว่าผมข้างบนอ่ะมันน้อยไม่รู้เป็นเหี้ยเลยคือผมข้างบนอ่ะมันเยอะอ่ะผมบักโฟนข้างบนมันเยอะทำไมมันถึงเยอะได้วะทำไมของกูมันเยอะไม่ได้อ่ะกูพยายามไว้แล้วนะแม่งก็ไม่เคยยาวขึ้นให้กูเลยกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
บ้าน ได้ใช่ไหมตัดต่อไปเซ็ตผม
เซตให้หน่อย
เซ็ตผมรับบทเป็นช่างหนึ่งวันครับผมปริง ต่อไปทรงผมที่เราจะรังสรรค์ให้เขาก็คือทรงนางรำครับ อันนี้เหรอแกสปี้
ถามคนดูว่านี่ต้องใช้ไหม
ไม่ต้องใช้ค่ะหันหน้าไปเลยหันหน้าไปเออใช่ไหม
เนี่ย มีอุปกรณ์นะครับก็คือมีแว็กมีหวีมีอะไรนะ
เอาจริงเหมือนเหมือนคนมีความรู้มานั่งให้ความรู้คนอื่นนะความ ไม่มี
มีมีแว็กมีหวีมีแกสบี้
คือสเปรย์ล็อกผมเหรอ
มีทุกอย่างคืออันนี้ทุกคนอันนี้ผมเอามาจากเกาหลีนะเธอฉันตอนฉันไปนอนโรงแรมเกาหลีอ่ะเขาให้เลยนะเธออันเนี้ยฉันก็เลยเอามาเลย
สเปรย์ล็อกผมเหรอ
ใช่อันนี้คือสเปรย์บำรุงสเปรย์ฉีดให้มันแบบว่าจัดง่ายเฉยๆอ่ะอันเนี้ยคือล็อก
ผมคิดว่าน่าจะต้องใช้อันนี้ก่อน
เออ
แล้วค่อยใช้แกสปี้เป็นเจลหรอวะ ปิดจมูกครับปิดจมูกเอามือปิดจมูก ไม่รู้เนี่ยไม่เคยใช้อะไรคือครั้งแรกเลยนะคือมันไม่ค่อยกลิ่นฉุนเหมือนของไทย
ของเกาหลีเนาะอันนี้เนาะอันนั้นก็ของเกาหลีนะ
แล้วมันกลิ่นอะไรวะมันกลิ่น
กลิ่นแบบไม่มันก็เป็นกลิ่นเครื่องสารเคมีนั่นแหละเออมันเป็นบำรุงผมไงมันเขาเรียกว่าอะไรวะตัวจัดทรงผมอะให้มันจัดง่ายขึ้นอะให้มันมันมีน้ำอะเขาเรียกว่าเฮียอะไรไม่รู้อะ <laughs> ให้มีน้ำอะมีน้ำหนักอะ
ให้มันมีน้ำผมคิดว่าน่าจะเป็นหมายถึงว่าเหมือนที่ผมใช้ที่บ้านนะเหมือนก่อนที่จะเอาผมมาผ่านการทำความร้อนเราก็ต้องมีการบำรุงหรือเป็นการเคลือบเพื่อให้เส้นผมของเรามันไม่เสียต่อ
อารมณ์เคราตินอย่างงี้ปะ
ความ feel นั้นประมาณนั้นแบบมันไม่ไม่ให้โดนความร้อนโดยตรงอะไรประมาณนี้เหมือนเราทากันแดดอะไรประมาณนี้ คุณอาร์ตบอกว่าเขาอยากได้ผมที่มันดูยกยก
ใช่
แต่ว่าจริงๆถ้าเราจะใช้ยกยกอ่ะเราต้องมีหวีที่มันเป็นม้วนๆแล้วก็
อยากให้ข้างบน ก็นี่ไง
ไม่ใช่ แล้วมันต้องเหมือนต้องใช้ความร้อน คืออย่างถ้าผมอะเวลาเวลาผมอยากทำให้ผมมันฟูผมจะทำเงี้ยให้มันฟูฟูขึ้นสักหน่อยนึงแล้วเราก็ใช้แว็กของเราอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ใช้ไดร์เป่าผมแล้วก็ใช้หวีที่มันเป็นแบบอย่างเงี้ย
มีอย่างงี้ไอ้ตัว
เอาจริงคือคุณผู้หญิงที่ดูอยู่เขาน่าจะรู้อยู่แล้ว คือเขาเซียนกว่าทำเรื่องผมใหม่ผมไม่แบบพูดเยอะอะไรเงี้ย
เออ
แต่เราอุปกรณ์ไม่พอแล้วก็ใช้ประมาณนี้
แล้วก็ไม่ต้องใช้ความร้อนเลยเหรอ
ไม่ต้องใช้ก็ได้
อ่าไม่ต้องใช้หรอ
ว่าถ้า
ถือว่าเซตถือว่าเซตถ่ายงานเฉยๆอะ
หรือว่าถ้าคนที่เขามีที่รีดผมที่หนีบผมอ่ะเหมือนเอามาสมมติว่านี่เป็นที่รีดผมหนีบผมใช่ป่ะเราก็แค่หยิบช่อผมมาอย่างเงี้ยแล้วก็หักปุ๊บอย่างเงี้ยเข้าหามันก็จะทำให้แบบผมเรามันดูยกขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณอาไม่มีที่รีดผมใช่ไหม
อืม มี
ไหน
อืม มันก่อน
น่ารักจังน่ารักมากทุกคนตื่นเต้นมากไม่เคยใช้
มีไดด้วยนะไดไหม
ไม่ไม่มันแห้งแล้ว
อ้าวไม่รู้
ประมาณนี้ ลอง
เออ
ลองหันหน้าไปหาคนผู้ชมครับ
มันไม่เห็นหัวเธอแล้วนะ โอ้โหมันใช้ได้อยู่เพราะว่าเพิ่งใช้ไปวันนั้น
ต้องรอไปสักพักประมาณหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีในลองเมาส์มอยกรุบกริบกรุบกริบกับคนดูคั่นเวลาก่อน
อ๋อเออจริงๆวันนี้เธอต้องช่วยฉันอันนั้นฉันทำอันนั้นด้วยแยกเอกสารก่อนเราไปส่งเคอรี่อ่ะ
อะไรวะ
คือตอนนี้นะครับก็มีธุรกิจหลายอย่างที่ต้องทำนะครับ ทุกคนที่สนใจในด้านเออเอาหน้าเข้ามาทุกคนที่แบบสนใจแบบอสังหาริมทรัพย์นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ
แล้วก็ว่า มาได้ละร้อน
เอ้ยอะไรนะด้าน
มันไม่ค่อยร้อนอ่ะจับดิ
เหี้ยไม่ร้อนเหี้ยจับดูใหม่เลย จับตรงนี้จับตรงนี้
แล้วไปจับตรงนั้นทำไมอ่ะจริงเหรอมันต้องจับตรงนั้นเหรอ
เอา เอาก็จะเช็คความร้อนใช่ไหมก็เช็คความร้อนด้วยจะไปให้จับตรงนั้นทำไมล่ะ
อีกรอบดิ นะนายลองดูดิเฮ้ยมันไม่ถนัดอยู่ดี หน้าตรงๆนี่ อย่าไปไหนเออ นะครับผมแล้วก็ยกโคนผมก่อน ทำไมไม่ร้อนเลยวะยาว
ร้อน
ทำไมจับบนบนผมแล้วมันไม่ร้อนเลยอะ เดี๋ยวขออนุญาตหวีผมก่อน แล้วคุณก็หาเรื่องเมามอยเบื่ออีก
วันนี้นะครับเราก็มีภารกิจหลายอย่างมากเลยนะครับเราต้องทำ dream board ด้วยนะครับแล้วก็ต้องเอาเออเดี๋ยวฉันพาจะทำ
ดิมบอร์ดคืออะไรอะ
<laughs> แล้วก็ต้องเอาเอ่อเอกสารไปส่งให้ลูกค้านะครับผมเพราะว่า
เฮ้ยถ้าอยากได้ทรงผมฉันตอนที่สมัยแบบเก่าๆมาที่มันเป็นผมลอนๆอะไรเงี้ย บุงแบบลอนๆเลยอะอย่างเงี้ยลอนๆอะ
ยังไงวะอ๋อไอ้สีผมทองอะเหรออ่ะลองทำดูก็ได้อ่ะลองลองดูลองดูไม่เสียหายหรอก
ผมก็ทำอยู่เนาะเนี่ย
อ๋อก็ต่อนะครับต่อต่อเรื่องขายของของเราตอน
มี
นี้ทุกคนก็สามารถมาสั่งเอ่อหวีไดได้นะครับตอนนี้เรามีรุ่นพิเศษแล้วนะครับเป็นรุ่นของมันจะเป็นสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะนะครับที่เอาเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นเกลียวให้เลยนะครับสามารถแบบไปดูรีวิวได้เอาภาพขึ้นนะครับเมพิชนาธเป็นพรีเซนเตอร์ให้เรานะครับสามารถสั่งได้ในเพจนะครับผมเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ
เอาภาพขึ้นเลยเอาภาพขึ้นเอาภาพขึ้น สั่งสั่งได้ที่ไหน
<laughs> เพจนั่นแหละนะครับแล้วก็มีอะไรอีกวะที่ทำอยู่ตอนนี้มีเทรดนะครับผมมีเทรดคริปโตนะครับเทรดบิตคอยน์นะครับแล้วก็เราก็ขายเครื่องบิตคอยน์ขุดบิตคอยน์ด้วยนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเอออยากได้รายได้เสริมอะไรอย่างนี้มีแบบทุนอะไรเงี้ยต้องการเอามาลงทุนให้เงินมันทำงานแทนเราอ่ะก็สามารถซื้อเครื่องบิตคอยน์ไปขุดได้นะครับสำหรับคนที่แบบเทรดไม่เก่งมันก็อารมณ์หุ้นนะทุกคนแต่แบบมันก็อย่างที่ทุกคนน่าจะมีความรู้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมแล้วแหละเรื่องบิตคอยน์เรื่องคริปโตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันบูมใช่ไหมล่ะช่วงเนี้ยแต่ผมมาทำมาตั้งแต่สมัยก่อนมันบูมแล้วอะทำมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ยังมันยังไม่บูมอะแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับเพิ่งมาแบบเออได้เงินเพิ่มขึ้นก็ช่วงนี้แหละเพราะว่าเราแบบอยู่กับมันมาเยอะเจ็บกับมันมาเยอะทุกคนขาดทุนกับมันมาเยอะที่แบบเห็นว่าทำได้อะไรเงี้ยที่กล้ามาขายเครื่องขุดบิตคอยน์อะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเราผ่านมาเยอะเราผ่านการเจ็บปวดมาเยอะอะไรเงี้ยก็อยากที่จะแบบเออบอกทุกคนว่าถ้าใครแบบสนใจอะไรเงี้ยก็มาติดต่อเราได้นะครับเพราะว่าเราก็มีความรู้เรื่องนี้อยู่ในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าผ่านจุดผ่านหลายๆอย่างมาแล้วทำมาหลายปีแล้วทุกคน เจ็ดแปด ปีแล้วมั้งตั้งแต่เริ่มอะนานแล้วอะแต่ตอนนั้นแบบโง่มากอะก็เหมือนคนไม่มีความรู้อะจากศูนย์อะไรเงี้ยก็เจ๊งไปเยอะ
ก็พูดไปครับ เพราะว่าตอนเนี้ยผมอะทำก็ทำมั่วๆอะไรเงี้ย
ทำไม อ๋อสำหรับใครที่เนาะคือบางคนมีทุนไงบางคนมีทุนแต่แบบว่าไม่รู้จะเอาไปลงทุนอะไรอะไรเงี้ยให้เงินมันทำงานแทนใช่ปะเราเฉยๆก็ได้เงินอะไรเงี้ยแต่มันก็มีความเสี่ยงนะทุกคนแต่ว่าผมก็จะสอนบริหารแหละอะถ้าคุณมาถามปรึกษาอะไรเงี้ยก็จะบอกว่าเออมันอยู่จุดไหนให้มันเสี่ยงน้อยสุดอะไรเงี้ย
ไหนหันข้างนี้ชอบเปล่าชอบเปล่าหันข้าง <laughs> ยังไม่ได้ยังไม่เสร็จ มันยังไม่เสร็จ
เอายังไม่เสร็จยังไม่เสร็จนะต่อ
เออมันยังไม่เสร็จโว้ยแค่ให้ดูเฉย
อะไรอย่างคุยกับคนดูในโพสต์ตอนนั้นเธอเคยถามฉันนี่เรื่องบิตคอยน์อ่ะ
ๆไม่ใช่เพราะว่าผมไม่รู้ว่าคืออะไรเพราะว่าอยากเล่นนะผมก็ยังไม่กล้า
คือจริงๆแล้วอ่ะมันหลักการเดียวกันเกือบหมดเลยนะหุ้นบิตคอยเทรดคู่เงินเทรด forex อะไรเงี้ยหลักการเดียวกันหมดเลยครับเพียงแค่ว่าแต่ละอย่างมันจะมีลักษณะของพฤติกรรมการขึ้นลงที่ต่างกันอืม ถ้าสมมติคนที่อยากเทรดเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องศึกษาเยอะก่อนนะก่อนที่จะแบบไปเล่นจริงๆนะครับแนะนำให้เล่นพอร์ตแบบว่าบัญชีทดลองอ่ะก่อนนะครับก่อนที่จะไปเล่นพอร์ตจริงนะครับเพราะว่าเวลามันเสียมามันไปเร็วกว่าเงินเราก็ฟึบหายไปเลยอะไรเงี้ยนะครับสำหรับใครที่แบบสนใจเครื่องบิตคอยน์นะคือเครื่องบิตคอยน์เนี่ยมันดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปเทรดนะครับไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะมันจะขึ้นมันจะลงเราจะแทงผิดแทงถูกวะอะไรเงี้ยคือบิตคอยน์มันเหมือนเราแบบเราสะสมเงินไปเรื่อยๆนะครับตีเป็นสกุลเงินหนึ่งในแบบโลกดิจิตอลเนาะสะสมไปเรื่อยอยู่แค่ว่าเราจะขุดได้น้อยหรือได้เยอะอะไรเงี้ยถ้าใครที่มีแบบเงินลงทุนที่เป็นเงินเย็นนะครับไม่เป็นเงินร้อนอะไรเงี้ยก็แนะนำนะครับให้เอาแว็กนะครับมาใส่ผมนะครับ
ใช่ผมใช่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 ก็เห็นพูดอยู่ไง
ไม่ไม่ก็พูดเลยเธอเชื่อไหมว่าฉันไม่เคยทำอันเนี้ยสำเร็จเลยนะช่างอะสอนตลอดเลยแต่ฉันไม่เคยทำสำเร็จสักที
ขยี้ขยี้ขยี้ผมนะครับให้คุณคุณชอบผมให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไร
ฟูขึ้นอะข้างบนนะเพราะว่าผมหัวผมมันรีบอะ
ก็เป็นเดอะทอยไปเลยสิคะ ได้ มันก็ได้แหละก็อย่าเพิ่งว่ากันก็เป็น
ก็ไม่ได้ว่าเลย
ก็เอาสิมันก็ได้เดี๋ยวเอา finish look ให้ทุกคนดูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปไหนนะคุยกับคนอื่นไปก่อนผมไปล้างมือแป๊บนึง
เอาไปล้างมือ
นะอย่าอย่าเพิ่งดูคุยคุยคุยไปคุยไป
ทำไมต้องห้ามมาดู ทำไมต้องห้ามดู
ห้ามดู
อ๋อมาเตรียม
อย่ามานั่งลงต่อไปนะครับเราจะทำการล็อกผมนะครับแบบเดอะทอย
มันไม่เห็นหน้าเธอ ทอยที่แปลว่าของเล่นเนี่ยกูเป็นของเล่นของมึงเนี่ยตอนเนี้ยเอาเอาเอา
ขอชม มาแล้วทำให้มาก่อนเนาะจะจัดทรงให้เนาะ เขียนอะไรวะเนี่ยก็คนคิดว่าทรงเก่าอีกแล้วรอเล่นอันนี้ดีกว่า
เธอไม่ใช้อันนี้เลยอ่ะ
ไม่ใช่อะไรมันเดี๋ยวค่อยอันนี้
อ๋อ
มาต่อไปนะครับผม เอากระดาษมาหนึ่งแผ่นครับ
ไม่อันนี้เอกสารลูกค้าไม่ได้
หยุดเดี๋ยวกูให้ ดีนะเอง
เฮียสมุดแห่งแบบว่าทุกอย่างเนี่ยอยู่ในเนี้ยแผนงงแผนงานอยู่ในนี้
อย่าเพิ่งพูด หันหน้าไปดิหันหน้าไป ฉีดให้มันห่างๆจากตัวหัวหน่อยนะครับผม ใช่แล้ว
รอดูมันจะฟูขึ้น
ฟูฟูขึ้นอยู่แต่ว่า ให้ผม finish look ให้ดูก่อนอย่าเพิ่งเดี๋ยวเราไปดู finish look กันนะครับ
ก็แบบว่า
ก็อย่าไปจับมัน
เออมันก็ฟูขึ้นอยู่นะทุกคนแต่ก็แบบว่าค่อยชินนะครับก็อาจจะเป็นแบบว่าเออ
เออมาดูในกระจกดิกระจกดิ
อีทำไมกูไม่ชินเลยวะ
เฮ้ยยังไงบ้างครับ
ถือว่าถ้าแต่งถ่ายงานอะได้อยู่แต่ว่าถ้าออกไปข้างนอกก็ก็ไม่น่าได้นะเนี่ย
ทำไมทำไมถึงไม่ได้ได้ครับ
ไม่ออกไปข้างนอกก็ต้องแบบว่าอาจจะแบบต้องมีการจัดทรงจัดอะไรเพิ่มเพราะว่าผมมันแตกปลายเยอะ
เออแต่ว่าทรงทรงเป็นเดอะทอยได้ใช่ไหมครับไหนๆก้มก้มดิก้มดิก้ม นี่มันได้หล่อเท่มีสไตล์
มันเหมาะกับการเอาถ่ายงานอยู่จริงๆถ้าสมมติว่าเราจะถ่ายงานอะ <laughs> ถ่ายงานอะทรงนี้ได้ถ่ายจริงครับอ่าได้อยู่ได้ก็ได้แหละ
ได้ใช่ไหมครับ ลงรักสาวพัทยา
<laughs>
ได้
ได้
ไม่แต่อันเนี้ยคือ
ตอนออกไปไหนกูก็จะเอาออกก่อนนะ
เคยถามผมว่าเนี่ยโฟนแบบผมอย่างเงี้ยทำยังไงอะไรเงี้ยผมก็ทำประมาณนึงหมายถึงว่าบำรุงก่อนแล้วค่อยใช้ที่ที่หนีบผมอะทุกคนหักให้มันดูเป็นลอนเป็นลอนอะไรเงี้ยแล้วก็สเปรย์หลักหรือไม่ก็แหวก
อืม
ทำไมคุณต้องเอียงผมครับคุณคุณคุณอ่ะเดี๋ยวผมอินเสิร์ตให้
แล้วก็ดี
รอ
ไม่มันโอเคอยู่
ทำไมมันดูเหมือนไม่จริงใจอ่ะแค่ทำทำให้มันเสร็จเสร็จไปวะ
ไม่มันโอเคอยู่สำหรับถ่ายงานไง
ไม่แต่ของจริงดีนะแม่น่าเนี่ยข้างหลังดูดีมากเห็นปะนี่ไม่ได้ปลอบใจตัวเองนี่
ก็ work อยู่
แล้วก็เข้าห้องน้ำไปจัดเขาบอกว่าเข้าห้องน้ำไปล้างผมแป๊บนึงนะ
เออได้อยู่ มานั่งเร็ว
อ๋อเธอเอาลงมาเหรอ
ไม่ใช่เธอเป็นคนเอาลงมาช่วยจัดเอกสารหน่อยทำไมมันไม่เห็นนะ
โดนใช้งานนะครับทุกคน
มันมืดมากเลยนะหน้าเธอ
มันได้อยู่เนี่ยมันไม่ตรงไหนอ่ะ
อะแล้วแต่
ก็น่ารักเหมือนเดิมแหละ
นี่นะครับทุกคนนี่ก็คือเพจของเรานะครับมีเพจอยู่หลายเพจมากนี่เพจแรกอันนี้เพจที่สองนะครับอันนี้ขายทัวร์หวีหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นเพจร้านของเรานะครับที่เป็นแอดมินอันนี้เป็นใบกรมธุรกิจการค้าของเราอันนี้ก็เป็นพรีเซนเตอร์ใหม่ล่าสุดเลยนะครับของเรานะครับเมพิชนาธนะครับผมมีหลายเพจนะครับ
ถือโทรศัพท์ให้หน่อยดิ ถือโทรศัพท์ให้หน่อย ไม่ไม่เอาเครื่องเครื่องใหม่
มันเบอร์ถ้ามันมีซ้ำกันอะแยกเป็นสองกองนะ ทำไป
โดนใช้งานหนักนะครับทุกคน
ก็ให้ใช้บ้าง
ทำไมฉันต้องทำงานหนักครับแฟนใจร้ายใจร้ายอ่ะชอบใจร้ายเลย
ไม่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  อืม
ใจร้ายกับหนูทำไมอะครับ อย่าตบหัวกู
เนี่ยเหรอ
เออไออาร์ตแล้วทำไม
พ่อไง
แล้วพอ ทุกคนโดนทำร้ายร่างกายอีกแล้วทุก อี พี เลยกูงงไปหมดแล้วเป็นที่อะไรตบหลังกูโป้ง
ก็มึงชอบอันนี้กูอ่ะ
ชอบอะไร
มึงชอบแกล้งกูอ่ะ
แกล้งเหี้ยอะไรแกล้งไม่ใช่เหรอ
ไม่ พูดหน่อยพูดไหม
เออทุกคนครับเนี่ยดูอันนี้เป็นพยานนะครับว่าแผลที่เกิดจากมือผมวันนั้นอ่ะเขาเอาเล็บของเขาอ่ะขูดนะครับผมงงไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมต้องทำกันแรงขนาดนั้น เศร้าเศร้าขึ้นดึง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  ไม่รู้เหมือนกันว่า ทำไมต้องทำกันแรงขนาดนั้นเอาผมว่าผมต้องสู้นะครับผมต้องทำงานนะ เหนื่อยเหมือนกันนะครับผม มากูถ่ายมา
กินข้าวยัง
กินข้าวหรือยังคะ
ไม่ฉันถามเธอฉันจะได้
กินแล้วค่ะ
เอาทำไมเธอกินอ๋อ
ไปกินกับเพื่อนเนาะ
อ๋อตอนตอนเย็นไง
ไปกินกับแฟนหมดนะครับผมมีแฟนชื่อหมอน
โอ้ย
ก็แฟนกูชื่อ
เอ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วมึงเป็นอะไรมึง หนึ่งปี ที่ที่แบบ มึงเป็นเหี้ยอะไรอาร์ตมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์อย่างมาตบหัวกูอีก
กูเตรียมแล้วนะมือกูเตรียมแล้ว
มึงเป็นไรมึงเป็นไรทำไมทำไมทำไมเวลากูพูดถึงเป็นไรมึงเป็นไร
จัดของไป ทำไม
มึงเป็นไรมึงเป็นไร เป็นเหี้ยอะไรอาร์ต
อะไร
ถ้ามึงตัดช่วงนี้เหรอ แหมก้มหน้าก้มตา หันหน้าขึ้นมาแล้ว
ทำไม
ทำไมทำไมแล้วพี่อาร์ตนะครับผมไอ้ไอ้
คนไหน เออ
ไอ้เรา
มันจะไปมีเหี้ยอะไร
ทำไมอ่ะเศร้าเหรอชีวิตนี้ เราให้ ทำไมคุณเป็นไรครับผมตอนนี้หน้าคุณเหมือนเคนภูมิภูมิมากเลยหล่อมากอะจริง
โกหกกูอะไร
แล้วทำไมต้องก้มหน้าทำมันทำงานแหมที่กูถ่ายกูนะ ที่ถ่ายกูถ่ายซูมเอาอ่าไหนยังไงในเอกสารยังไงต้องเรียงไงบ้างครับผม
มึงเรียงเลยเรียงให้เสร็จเลย
จริงเหรอ
อืม
ก็ไม่เคยเห็นคนเห็นเคยเขินกล้องแล้วขนาดนี้นะ เขินจะไม่มีความเป็นธรรมชาติเลยนะ
<laughs> เร็วอ่ะ
เอาดีๆเอาดีๆก็ทำเสร็จแล้วเหรอ
ยังไม่เสร็จ
ก็เรียง เรียงให้หน่อย
ไม่เธอเรียงอันนี้ฉันจะเรียงอันนี้
อ๋อแล้วทำไมตรงนั้นไม่ทำเกี่ยงงานเหรอ
ไม่ได้เกี่ยงมันเป็นหน้าที่
อ่ะเนี่ยโดนอีกแล้ว เอามาทำแกะเอามาทำ
ได้
เป็นไงบ้างครับโควิดนี่ทำให้คุณนัทแบบว่า
เสียตังค์กับ
อะไรครับผม
มึงให้กูพูดจริงไหมล่ะ
คุณเป็นไรครับ
มึงให้กูพูดไหมกูเสียตังค์กับอะไร
เอาสิ เอาสิ
กูเสียตังค์กับอะไรกระเป๋าหนึ่งใบ
แกแก แล้ว
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ล่ะซื้อให้เฉยๆ
ไม่ใช่นะครับผมซื้อเอง
กูตอนนี้ตัดออก
ไม่ไม่ต้องตัดครับผมเอาออกแล้วครับไม่ได้นะ
ตัดออก
แกจะเอาตัดช่วง
มึงก็จะซูมเหี้ยอะไรขนาดนั้นนะ
แกจะเอาช่วงที่ฉันตั้งใจถ่ายแล้วแกไปไม่เอาลงฉันเสียความรู้สึกนะ
เธอก็ไม่เคยสนใจฉันหรอกความรู้สึกฉันหรอก
เออเอาตอนนี้ลงเอาทำไมถึงไม่สนใจความรู้สึกฉันอธิบายดูสิครับ
เออเอาสิ เมื่อคืนน่ะทุกคนอุตส่าห์แบบนั่งรอตั้งนาน
รอที่อะไรครับผมไหนเล่าไหนเล่าสิ
เอ้า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่หา
แป๊บนึงไงครับผมนะ
พี่แกบอกว่าเราก็เออว่างไหมเดี๋ยวจะคุยด้วยอะไรอย่างงี้ก็แบบรอใช่ไหมพี่แกก็บอกเออแป๊บหนึ่งขี้ก่อนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยที่มันพิมพ์มาแป๊บหนึ่ง
ไม่บอกแป๊บนึงเฉย
เออแป๊บหนึ่งคือแบบไอเราก็แบบเออมันคงไปขี้มั้งมันคงแบบไปนั่งเล่นมั้งอะไรอย่างงี้แล้วก็เออ
แล้วก็ไปสิ่งใน TikTok นะครับ
เออแล้วก็รอไปก็รอรอจนอ่ะเที่ยงคืนจนสี่ทุ่มผ่านไปอ่ะก็โอเคอ่ะรอน่าจะเที่ยงคืนมันก็ไปไปรับไปตามของพี่แกเนาะก็แบบเออเที่ยงคืนน่าจะว่างแหละเราเราโทรไปตอนนั้นก็ได้อะไรเงี้ยก็รอแบบพี่แกตอบมาว่าเออเสร็จหรือยังอะไรเงี้ยแล้วก็เลยไลน์ไปถามว่าเออว่างหรือยัง เงียบกิ๊บกูก็ ไปหลับแล้วมั้ง
ผมสวยดีนะครับผมสวยดี
ไม่ต้องเลยกูรอจนถึงเช้า พอแล้วเก็บ
ไม่
ทำให้เสร็จ
ห้ามตัดออกนะ ห้ามตัดออกนะ
ทำให้เสร็จเลย
ถ้าตัดออกจะงนจะโกรธมากเลย
อย่าบ่นเงินมาจากตรงนี้อย่าบ่น
อะไรนะ
เงินมาจากตรงนี้อย่าบ่นนี่คือเงินของเรานะอย่าบ่นเราต้องขอบคุณเอกสารนะที่แบบว่า
ค่าถ่ายทำรีวิวสินค้าสองหมื่นเก้าพันบาท
ไหนก็ใช่ไงก็ใบรับสำคัญรับเงินไง จัดให้เสร็จเลย
มึงก็ใจเย็นดีอีสัตว์มึงวีนออกกล้องเหรอ
ไม่ตัดออก
คดียอย่าอย่าทำอย่างนั้นได้ว่ากับใครเข้าใจทำอย่าง
โอ้เอกสารลูกค้าอย่าพังนะ
เราจะไม่ยอมเป็นทาสอีกแล้วนะครับ
จะเอาเหรอ
อ่ะ
จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ มึงจะเอาเหรอมึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอโอ้ยเหี้ยผมกูทำมาหมดแล้วเหี้ยกูล้างใหม่ก็ได้วะ
เฮ้ยมันเสียความรู้สึกนะจะไปล้างอ่ะถ้าไม่
แล้วมึงจะให้กูออกไปกินข้าวกับมึงอย่างนี้เหรอมึงกล้าเดินกับกูเหรอทรงผมเนี่ยนะ
เออ กล้า กล้าผมไม่เชื่อผมโอ้โห
เออกูจะรอดูนะทุกคนรอดูเลยนะผมจะออกไปกินข้าวเราจะถ่ายคลิปให้ดูด้วยว่ากูจะ
โอเค เวลาจะมาถ่าย เราจะมาถ่าย reaction ในการแบบ
เออทรงผมข้างนอกไปกินข้าว
ออกไปข้างนอกอะไร ของคุณอาร์ตทรงนี้นะครับผม
เออจัดเร็วจะได้ไปส่งเอกสารด้วย
เอออีควายชอบบีนี่นะเหมือนพระมหาเทวีเจ้า
ปีนเหี้ยอะไรมึงมึงนี่มึงนี่ชอบมากกูนักเมื่อคืนนี่ก็ไม่รับสายมึง
อ่ะ
อื
คุยกับมอนอยู่อ่ะก็ไปด่ามอนดิ
ม อืมโอ้โอ้โอ้
กลัวกูตีคืนไงครับว่าขอโทษกู ไอ้เฮียนี่ไม่ทราบว่าช่องนี้ออกกลัวมึงได้ไหมครับ
ได้
ได้ใช่ไหมครับผมชิวๆใช่ไหมแน่
โอ้โหมึงกูกับพวกเพื่อนกูยิ่งกว่านี้อีกไอ้เหี้ย
เอาจริงเหรอ
เออเพื่อนกูก็มหกไหมล่ะ หยุดบูลลี่กูไม่ต้องมายิ้ม
อะไร กูเกลียดกูยุก็ผิดอ่ะแล้วเขานั้นก็ผิด
เออมึงผิดแหละ
ไอ้เฮีย
ทุกคนครับผมมีเรื่องจะสารภาพครับมันมีครั้งหนึ่งเว้ยคือแบบ
เช่น ทำไมอ่ะ
คือแบบตอนนั้นโกรธมันผมโกรธมันผมไม่คุยกับมันตั้งสามเดือนนะทุกคน
เพราะว่าผมไปอันนั้นกับ
เพราะว่า มันมีเพื่อนใหม่ครับแล้วมันก็ไปทั่วไปที่
เป็นเหี้ยอะไรครับผมก็เพื่อนผมอะครับทำไมผมจะไปกับเขาไม่ได้ครับ
มันลืมเราครับทุกคน
ผมไม่ได้ลืมครับผมผมแค่เออก็ก็มีเพื่อนไงมึงจะให้กูมาเล่นกับมึงคนเดียวเหรอ อีดอกมึงให้ชีวิตนี้กูมีแค่เพื่อนคนเดียวเหรออีสัตว์กูก็มีเพื่อนเนาะมึงให้กูคบ
ไม่จริงๆก็รอเล่นทุกคนไม่ตอนนั้นมัน
มึงไม่ได้รอเล่นผมพูดจริงเหี้ย
มัน
มึงไม่ต้องมา
ตอนนั้นมันงานด้วยไง
งานเหี้ยอะไรของมึง
กูก็มีงานไว้ละ
เอามึงก็งานลงไม่ใช่งานกูไว้ล่ะ
ก็กูไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ
เอาอีควายนี่มึงไม่ว่าแล้วมึงพูดทำไม มึงพูดทำไม
ก็กูอยากพูดให้ทุกคนรู้เฉยๆว่ากูเคยไม่คุยกับมึงสามเดือนอ่ะแค่นั้นแหละ
อ๋อไม่เป็นไรแล้วไงแล้วบอกทำไม
สามเดือนสี่วัน
แล้วไงกูกูไม่ง้อนะกูไม่รู้ว่ามึงเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรของมึง
มันไม่รู้ตัวด้วยตอนนั้นอ่ะ
แล้วผมก็ไม่ทักมาแล้วเป็นเหี้ยอะไรเรื่องของมึง
เออแม่งก็ไม่ทักมาเลยกูแบบเหี้ยกูก็นั่งรออยู่ก็แบบเหี้ยกูก็สวดมนต์จนหาเอ้ยเมื่อไหร่จะทักมาสักทีกูก็สวดมนต์จนจนตอนแรกผมจะไม่คุยกับมันแล้วจนตอนแรกแบบ
ให้กูทักไปทำไม ผมไม่เคยง้อใครก่อนนะครับ
เออจนตอนแรกผมไม่คุยแล้วผมก็
เพราะเรามันนะครับ
เฮ้ย ต้องเจอแม่งแล้วอะไรเงี้ยแต่สักพักหนึ่งก็แบบว่าสักพักหนึ่งก็ไปดูดวง
เออกูก็ไม่คุยกับมึงหรอกไอ้ดอก พ่อว่ะที่
สักพักหนึ่งก็อ๋อไปไม่ได้ไปดูดวงสักพักหนึ่งมันก็แบบเออคิดถึงมันก็เลยแบบทักไป
เอา เป็นที่อะไร
โอ้ยลูกค้าของลูกค้า
อันนี้ไม่ใช่ของใครหรอ
ก็ของลูกค้า
อ้าวที่กูทำไม
กูตีเบากว่า
ไม่อะ
ไม่มึง
กูเป็นน้องกูต้องเรียนอยู่แล้วเวลาสมองมันเคลื่อนอ่ะ
มึงจะมาหยิบนี่อะไรจากตรงนี้ไปนี่มันของกองกู
กูหยิบอันนี้
อ๋อเออ
อีเวน <laughs> มึงก็อ่านดูได้ไหมล่ะมึงเป็นที่อะไรเห็นไหมเห็นไหมเป็นอะไรเนี่ยชอบหาเรื่องนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอะไร
เดี๋ยวกู อัดนี่แม่ง
มึงอย่านะกูยิ่งจะไปล้างออกเลย
เอาแล้วไม่แล้วไม่ทันนี้ออกเหรอ
ถ้ามันมันมีอันนี้ซ้ำวะ
มันก็ซ้ำนี่ฉันก็แยกออกมานี่ไง
เออ
ทำไมแกโง่ขนาดนั้นนะอาร์ตฮะ
เธอชอบบูลลี่คนอื่นเธอเป็นอะไรมากไหม
<laughs> บูลลี่
ฮะเธอตั้งแต่หลายรอบแล้วนะ
ผมไม่เคยบูลลี่ใครนอกจากมันคนเดียวนะครับผมบูลลี่มันคนเดียวผมไม่เคยบูลลี่ใครเลยนอกจากบักอาร์ตบักปอบโอ้แล้วมันก็ไม่มีเลขอื่นเลยมั้งก็มีสามสิบสามเอ็ดสามสองนี่แหละ
<laughs> เหี้ยวนอยู่ตรงนี้แหละเออเย็นนี้จะไปกินอะไรคิดสิ
ไม่รู้ครับ
เจ๊หง
เป็นขี้
เข้อะมึงก็เข้อะกูก็มึงก็
กูจะไปก็เดี๋ยวค่อยคุยไงแต่อาร์ตผมจะเรียกว่าบักอาร์ตบักปอบ
เอ้า
แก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  ฮะเมื่อกี้เมื่อกี้มึงพุ่งชนมาหากูเองนะเมื่อกี้อ่านรีเทปใหม่ดิ
เหี้ยนี่
เมื่อกี้คือเอาหัว
มึงก็มึงพูดมึงแกล้งแกล้งเหี้ยอะไรกูได้ยินอยู่นะ
อะไร
มึงบอกแกล้งแกล้งแกล้งอะไรกูเลยเอาหู
ไม่ได้พูดคำนั้นด้วยซ้ำ
ไม่มึงพูด
ผมไม่ไม่พูดพูดเป็นเสียงโทนนั้นแต่ไม่ได้พูดคำว่าแกล้งแล้วคิดอะไร
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
คำว่าอะไรนะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องเลย
เออก็คำนั้นไง
กูได้ยินนะเฮีย
ก็เลยใช้หัวพุ่งชนเลย
เออ
อ่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ไม่มีสาระที่สุดแล้วก็เป็นคนคิดคอนเทนต์เองนะผมไม่รู้
อีพี แต่คนดูเขาชอบดูอะไรแบบนี้
ไร้สาระเหรอ
เออมันอยู่ในช่วงเครียดๆทุกคนเนาะใครเขาจะมาดูสาระไม่มีหรอกมึงทรงผมโอ้ยทรงผมกูมันได้จริงเหรอวะมึงออกไปข้างนอกตรงนี้กับมึงจริงเหรอ
มันได้ถ้ามึงเปลี่ยน
มึงดูดิเหี้ย
ถ้ามึงเปลี่ยนนะกูจะไม่ไปกับมึงกูจะกลับบ้าน
เออ ไปแบบก็จับเพิ่ม
มึงทำเสียความรู้สึกนะคนอุตส่าห์ทำให้
ไม่คือกูก็โอเคไงเวลาถ่ายงานอะก่อนไปมึงก็จัดให้กูดีๆอีกรอบนึง
ไม่มันโอเคทุกคน
มึงมึงดูไอ้เหี้ยยังเป็นนกหัวขวานอยู่เลยเหี้ยนี่
ไม่เอามันไม่สวยเพราะมึงมาจับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่จัดให้เสร็จเลย
รอแล้วดูกล้อง
จัดให้เสร็จเร็วๆ
ไม่หรอแหมกลับมาวงอ่ะ
กูก็ไม่หล่อเท่ามึงหรอก
เอาถ้าพูดความจริงก็ถูกเดียว
กูก็ไม่สวยเท่ามึง
อันนี้
มึงก็สวยอะเนาะ
ทุกคนนะครับคอมเมนต์ข้างล่างหน่อยได้ไหมครับว่าระหว่างผมกับพี่อาร์ตใครสวยกว่ากัน
โอ้เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงครับเรื่องนี้โฟร์มันสวยกว่าอยู่แล้ว
ความสวยอะความสวยอะ
ปิดรายการนะครับผม
บ๊ายบายครับผม
ยังไม่ล่ะก็ปิดให้หน่อยบางทีนะก็ปิดกับทุกอีพีแล้ว
ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็
แล้วคุณอาจจะเป็นอะไรมากครับทางนี้
ไม่คือเธอสูงไง
ครับผมก็จะมาปิดรายการแล้วนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืม
ยังถ้าชอบก็ได้ถ้าชอบก็
อย่าลืม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนและทีมงานพี่จอยพี่ฟิล์มทุกๆคนด้วยนะครับผม
กดแชร์กด subscribe นะ ใช่ครับวันนี้พี่พี่จอยไม่มาเพราะว่าติดธุระ
ใช่วันนี้พี่จอยกลับบ้านนะครับพี่จอยไปทำทอดกฐินนะครับผมอ่าอันนี้ไปพี่ฟิล์มก็อยู่กรุงเทพนะครับกำลังไปส่งเครื่องบิตคอยน์นะครับจากที่เราบอกทุกคนไปนะครับผมก็ไปส่งเครื่องบิตคอยน์อยู่นะครับก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับ
กลับบ้าน อือฮึ
อี พี ข้างนอกนะครับ อี พี ส้มตำนะครับผม บอกไว้ก่อนเลย
จะได้กินส้มตำแล้วด้วย
เธอต้องเป็นคนทำ
ส้มตำไม่เป็น
อ่ะรอดูกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมอันนั้นด้วยนะทุกคนติดตามเพจของพวกเราด้วยนะทุกคนมันไม่ใช่มีแค่
เป็น challenge เหรอครับ
YouTube นะครับมีเพจด้วยนะครับผมมีทั้ง TikTok ของของช่องนะครับแล้วก็เพจของช่องนะครับ
เพจเพจเพจอะไรครับ
เพจ Facebook นะครับผมแล้วก็กำลังจะมี IG ของช่องด้วยนะครับแต่ว่าสร้างไม่ได้ทีไม่เป็นที่อะไรนะครับ <laughs> ไปติดตามพวกเราได้ใน
อ๋อ
IG นะครับก็จะลงแบบชีวิตประจำวันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้อยู่ใน IG นะครับรู้จักกันเยอะๆนะครับรอทุกๆคนอยู่นะครับผม
อันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ
<laughs>
อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย
ไม่หมายถึงว่า IG เรา IG ร้านอ่ะไอ ไอ จี ไอ จี ช่องอ่ะกำลังทำแต่ว่า IG พวกเราก็มาติดตามพวกเราได้อะไรอย่างนี้มาเจอกันอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีครับ ดูมันนะครับมันทำอะไรผมมันบีบคอผมทุกคนใครก็ได้แจ้งตำรวจทีมันทำอะไรผู้ผู้เยาว์ทุกคนดูทุกคนดูกูดูกูอยู่เฉยๆอย่างมึงเป็นไรมึงทำกูเหรอ
ไม่ได้ทำอะไร
ถ้ามึงตัดออกนะไอ้เหี้ย
ไม่ทำอะไรเป็นคนดี